ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ ตำราเทพสะกดวิญญาณ ตอนที่ 90 ออกเดินทาง ไปหยุนเฟยครุ่นคิดอยู่ชั่วครู่จึงละความคิดไว้ก่อนชั่วคราวมันเงยหน้าขึ้นกล่าวว่า พี่ยินยังมีบางอย่างเกี่ยวกับเขี้ยวโลหิตที่ข้าจำต้องบอกท่าน เอ๊ะ เกี่ยวกับเขี้ยวโลหิต หงยินงงงันวูบ จากนั้นราวกับนึกถึงเรื่องบางอย่างจึงถามด้วยความกังวล หรือเกิดผลข้างเคียงจากการยกระดับขึ้น หรือเจ้าจะบอกว่าการยกระดับส่งผลให้วัตถุวิญญาณได้รับความเสียหาย ไปหยุนเฟยสั่นศีรษะยิ้มแย้ม พี่ยินอย่าได้กังวลไม่ได้เป็นเช่นนั้นเขี้ยวโลหิตในตอนนี้ไม่ได้รับความเสียหายแต่อย่างใดข้าเพียงจะบอกต่อท่านว่านอกจากจะเพิ่มพลังขึ้นอีกราวครึ่งหนึ่งแล้วเขี้ยวโลหิตยังมีพลังพิเศษบางอย่างอีก หงยินถอนหายใจอย่างโล่งอกก่อนจะถามอย่างงุนงง พลังพิเศษ เจ้าหมายความว่าอย่างไร โอ้เรื่องนี้ ไปหยุนเฟยใคร่ครวญอยู่ชั่วขณะมันไม่แน่ใจว่าจะอธิบายให้อีกฝ่ายเข้าใจผลเพิ่มเติมนี้ได้อย่างไรจึงเค้นสมองครุ่นคิดสุดท้ายจึงอธิบายว่า เมื่อท่านใช้เขี้ยวโลหิตต่อสู้กับศัตรูมีโอกาส3ส่วนที่ศัตรูของท่านจะถูกลดความสามารถลง2ส่วนความสามารถก็เช่นพลังและความเร็วเป็นต้น ยามที่ท่านสัมผัสได้ว่าพลังวิญญาณรั่วไหลเข้าสู่เขี้ยวโลหิตโดยไม่อาจควบคุมนั่นหมายความว่าท่านกระตุ้นให้พลังพิเศษทำงานขึ้นแล้ว เอ๊ะ หลังจากได้ยินคำพูดของไปหยุนเฟยหงยินก็ยังคงแสดงสีหน้างุนงงเช่นเดิม หมายความว่าอย่างไร ไม่ใช่เพราะมันไม่เข้าใจคำพูดของไปหยุนเฟย แต่เพราะเท่าที่หงยินรับทราบยังไม่เคยมีวัตถุวิญญาณใดมีพลังเช่นนี้มาก่อน จึงทำให้มันสับสนว้าวุ่นใจ ไปหยุนเฟยพยักหน้าด้วยท่าทีจริงจัง ท่านได้ยินไม่ผิดและข้าก็ไม่ได้กำลังล้อเล่นกับท่านอย่างที่ข้าบอกระหว่างการต่อสู้ท่านมีโอกาสที่จะลดความสามารถในการต่อสู้ของศัตรูลงได้ที่เจ้าพูดเป็นความจริง คิ้วสองข้างของหงยินขมวดมุ่นด้วยความสับสน แต่ทว่า เช่นนี้เป็นอย่างไรพวกเรามาทดสอบและให้พี่หงยินได้รับทราบด้วยตนเองเชื่อว่าท่านจะเข้าใจสิ่งที่ข้าต้องการบอก ไปหยุนเฟยหัวเราะเบาๆก่อนจะรับเขี้ยวโลหิตมาไว้ในมือ ข้าจะโจมตีใส่ท่านด้วยท่าฟันธรรมดาพี่หงยินเพียงป้องกันเอาไว้ไม่ทราบว่าท่านขัดข้องหรือไม่ หงยินมองดูสีหน้าจริงจังของไปหยุนเฟยด้วยท่าทีตื่นเต้นเมื่อเห็นไปหยุนเฟยกระชับเขี้ยวโลหิตเตรียมพร้อมจึงพยักหน้ากล่าวอย่างคาดหวัง ตกลงข้าขอทดลองด้วยตนเองว่าพลังพิเศษที่เจ้าว่านั้นเป็นอย่างไร ไปหยุนเฟยไม่กล่าวอันใดอีกมันเงื้อมีดสั้นฟันใส่หงยินอย่างแผ่วเบาหงยินประกบนิ้วเป็นกระบี่จากนั้นจึงปรากฏแสงสีครามแผ่พุ่งออกจากปลายนิ้วต้านรับเขี้ยวโลหิตเอาไว้ นี่เป็นเพราะไปหยุนเฟยไม่ได้จู่โจมอย่างจริงจังไม่เช่นนั้นด้วยวัตถุวิญญาณชั้นนภาระดับกลางมีหรือจะต้านรับได้โดยง่ายเช่นนี้ หลังจากฟาดฟันเป็นครั้งที่สี่ดวงตาไปหยุนเฟยก็ทอประกายวูบมันรู้สึกถึงพลังวิญญาณบางส่วนหลั่งไหลเข้าสู่วัตถุวิญญาณในมือโดยไม่อาจควบคุมผลกระทบเพิ่มเติมแสดงผลแล้ว เมื่อรับรู้ได้ดังนั้นไปหยุนเหจึงหยุดมือพร้อมกับส่งยิ้มที่มุมปากให้แก่หงยิน ชั่วพริบตาที่รับการจู่โจมเป็นครั้งที่สี่สีหน้าประหลาดใจของหงยินก็ถูกแทนที่ด้วยความตื่นตระหนกทั้งร่างมันสั่นระริกก่อนจะล่าถอยไปหลายก้าวอย่างลืมตัว จากนั้นจึงยกมือขวาขึ้นมองอย่างหวาดหวั่นยามนี้มันรับรู้ได้อย่างชัดเจนถึงความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับร่างกายของตน นี่ นี่ หงยินหันไปมองไปหยุนเฟยด้วยสีหน้าเหลือเชื่อ ไปหยุนเฟยส่งยิ้มให้ เป็นอย่างไร พี่หงยินจู่ๆท่านก็รู้สึกว่าพละกำลังถดถอยลงสองส่วนกระมัง อย่าได้กังวลสภาพนี้จะคงอยู่เพียง10 ลมหายใจ แต่หากท่านป้องกันด้วยพลังวิญญาณจะสามารถฟื้นสภาพได้เร็วขึ้น ครู่ต่อมาหลังจากไปหยุนเฟยกล่าวจบสีหน้าหงยินก็ผ่อนคลายลงก่อนจะกลับเป็นปกติหงยินเพ่งตามองวัตถุวิญญาณในมือไปหยุนเฟยด้วยสีหน้าตื่นตะลึง จากนั้นจึงกล่าวอย่างแช่มช้า ช่าง หยุนเฟยเจ้าบอกว่าหากใช้ในการต่อสู้มีโอกาส3 ส่วนที่จะทำให้ศัตรูตกอยู่ในสถานะเช่นข้าเมื่อครู่ ไปหยุนเฟยพยักหน้าตอบก่อนจะยื่นส่งเขี้ยวโลหิตคืนให้ หลังจากรับเขี้ยวโลหิตกลับคืนมาหงยินก็เหม่อมองวัตถุวิญญาณในมืออย่างซึมเศร้าสุดท้ายจึงเก็บเข้าสู่แหวนช่องมิติ มันระบายลมหายใจเพื่อระงับความพลุ่งพล่านก่อนจะมองดูไปหยุนเฟยด้วยสีหน้าประหลาดพิกล หยุนเฟยเจ้าช่าง เจ้าคงทราบดีว่าหากความลับที่ว่าเจ้าสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงเช่นนี้ให้แก่เขี้ยวโลหิตรั่วไหลออกไปจะสร้างความแตกตื่นปานใด ไปหยุนเฟยหัวเราะตอบคำ ข้าทราบเรื่องนี้ดี แต่เชื่อว่าพี่หงยินคงไม่แพร่งพรายความลับของข้ากระมัง หงยินมองดูไปหยุนเฟยชั่วครู่จากนั้นจึงระเบิดเสียงหัวเราะออกมาดวงตามันฉายแววพลุ่งพล่าน หยุนเฟยข้ารู้สึกยินดีนักที่ช่วยชีวิตเจ้าไว้คาดไม่ถึงว่าจะได้รับผลตอบแทนอันยิ่งใหญ่รวดเร็วปานนี้ ในความคิดของข้าการใช้เห็ดวิญญาณอัคคีเพื่อแลกกับเขี้ยวโลหิตเล่มใหม่นับว่าคุ้มค่าอย่างยิ่ง พี่หงยินใช้เห็ดวิญญาณอัคคีแสดงน้ำใจเพื่อช่วยชีวิตข้าการเสริมความแข็งแกร่งให้แก่มีดสั้นเขี้ยวโลหิตเป็นเพียงน้ำใจเล็กน้อยที่ข้าตอบแทนได้ ขอพี่หงยินอย่าได้ใส่ใจ น้ำใจเล็กน้อย หงยินเลิกคิ้วเล็กน้อย แต่ก็ตัดสินใจไม่เอ่ยถึงเรื่องนี้อีกจึงเปลี่ยนเป็นถามว่า หยุนเฟยเจ้าเตรียมจะไปจากที่นี่แล้ว เจ้าคิดจะที่ใดต่อ ไปหยุนเฟยพยักหน้ากล่าวว่า ข้าใคร่ครวญดูแล้วอีก 2-3 วันข้าจะไปจากที่นี่ หากไม่ใช่เพราะสำนักทานน้ำแข็งยามนี้ข้าคงไปถึงมณฑลเป่ยเหยียนแล้วข้าจะเดินทางข้ามเป่ยเหยียนไปยังมณฑลผิงชวนเพื่อไปยังสำนักช่างประดิษฐ์ โอ้ หรือเจ้าตั้งใจจะเข้าร่วมสำนักช่างประดิษฐ์ ถูกแล้วพิงยินเพียงรับทราบความสามารถข้าบางส่วนเท่านั้นพลังนี้เหมาะจะใช้กับวัตถุวิญญาณที่สุดแต่ทว่าเมื่อเสริมพลังไปถึงระดับหนึ่ง หากเสริมพลังต่อไปจะเกิดความเสี่ยงอย่างมากที่วัตถุวิญญาณจะถูกทำลายอย่างเช่นเขี้ยวโลหิตนี้ข้าเสริมพลังจนถึงระดับสูงสุดที่ปราศจากความเสี่ยงจากการถูกทำลาย หากข้าพยายามจะยกระดับต่อไปอีกก็มีโอกาสที่จะถูกทำลายเหลือไว้เพียงอากาศธาตุ ดังนั้นข้าจึงหวังจะเข้าร่วมสำนักช่างประดิษฐ์เพื่อเรียนรู้วิธีหลอมสร้างวัตถุวิญญาณด้วยตนเองเมื่อรวมกับความสามารถของข้าก็จะสามารถก้าวล้ำกว่าที่ผู้อื่นเคยทำได้ อีกอย่างพิงยินบอกว่าสำนักช่างประดิษฐ์สามารถปรับปรุงและเสริมพลังให้วัตถุวิญญาณแข็งแกร่งขึ้นได้ข้าเองก็อยากเรียนรู้เพื่อค้นคว้าว่ามีส่วนเชื่อมโยงกับความสามารถที่ข้ามีหรือไม่ ยัง สามารถเสริมพลังขึ้นได้อีกหรือ มุมปากหงยินสั่นกระตุกเพราะไม่อาจเก็บซ่อนความตื่นตระหนกเอาไว้ได้มันคิดไม่ถึงว่าการเสริมพลังของเขี้ยวโลหิตนี้จะเพียงหยุดยั้งอยู่ในระดับไร้ความเสี่ยง แม้ไปหยุนเฟยจะกล่าวว่ามีความเสี่ยงอย่างมากที่วัตถุวิญญาณจะถูกทำลายไป แต่มันก็ไม่ได้บอกว่าจะต้องล้มเหลวอย่างแน่นอน หากว่ามันทำสำเร็จพลังของวัตถุวิญญาณนั้น ไม่เพียงจิตใจหงยินจะสั่นสะท้าน แม้แต่หัวใจมันยังแทบกระดอนออกจากปาก พี่ยิน หลังจากนี้ท่านคิดจะทำอะไร ชั่วขณะที่หงยินจมอยู่ในภวังค์ครุ่นคิดเสียงของไปหยุนเฟยก็ดังขึ้นเรียกสติมันกลับคืนมา ข้าจะอยู่ที่มณฑลฉิงหยุนอีกสักระยะ เดิมทีข้ามาที่นี่เพื่อตามหาผู้อาวุโสเกออี้หยุน แต่เพราะข้ารั้งอยู่ที่เมืองช่วยหลิวมาหลายวันจึงไม่ทราบแล้วว่าผู้อาวุโสเกอจะยังอยู่ในมณฑลฉิงหยุนหรือไม่ เช่นนั้นหรือ วันหน้าโชคชะตาย่อมนำพาพวกเรามาพบกันอีก หากพี่หงยินต้องการความช่วยเหลือจากข้าขอให้มาหาข้าที่สำนักช่างประดิษฐ์ 55 สำนักช่างประดิษฐ์รับศิษย์อย่างเข้มงวดเจ้ามั่นใจหรือว่าจะได้เข้าเป็นศิษย์ หงยินหัวเราะเบาๆก่อนจะอธิบาย แต่หากเป็นเจ้าย่อมไม่ปัญหาเจ้าเป็นผู้ฝึกปรือวิญญาณที่มีคุณสมบัติธาตุไฟทั้งยังมีพลังระดับภูตวิญญาณตราบใดที่ตัวตนของเจ้าไม่เป็นที่น่าสงสัยสำนักช่างประดิษฐ์ย่อมไม่ปฏิเสธ มิหนำซ้ำเจ้ายังไม่ทันเข้าสำนักช่างประดิษฐ์ก็ครอบครองวัตถุวิญญาณเฉพาะตัวแล้วด้วยความสำเร็จที่สะเทือนทั้งสำนักเช่นนี้จะถูกรับเข้าเป็นศิษย์เอกสำนักช่างประดิษฐ์ก็ไม่นับว่าเกินเลย วัตถุวิญญาณเฉพาะตัว ได้ยินคำพูดอีกฝ่าย ไปหยุนเฟยก็อดไม่ได้ต้องก้มลงมองปลอกแขนมีดเพลิงที่สวมกระชับรอบแขนขวา หลังจากลูบคลำแหวนช่องมิติบนมือมันก็สัมผัสถึงการคงอยู่ของทวนเปลวอัคคีข้างในได้ ความรู้สึกอันน่าอัศจรรย์ระหว่างไปหยุนเฟยและวัตถุวิญญาณทั้งสองบังเกิดขึ้นอย่างเลือนรางมันถึงกับรับรู้การตอบสนองจากทวนเปลวอัคคีได้ จริงสิพิงยินข้าต้องคืนแหวนช่องมิติให้แก่ท่าน ไปหยุนเฟยพลันจดจำได้ว่าหงยินมอบอุปกรณ์ให้มันใช้เพิ่มพลังวิญญาณพร้อมกับแหวนช่องมิติที่สามารถเก็บของได้มากมาย หลังจากถอดแหวนออกจึงส่งคืนให้แก่หงยิน หงยินโบกมืออย่างเฉื่อยชา เจ้าเก็บไว้เถอะข้าไม่จำเป็นต้องใช้ โอ้ถ้าเช่นนั้นก็ขอบคุณพี่หงยิน ไปหยุนเฟยก็ไม่ปฏิเสธ จากนั้นจึงเก็บแหวนกลับคืนใส่อกเสื้อ หงยินก้มศีรษะใคร่ครวญชั่วครู่ก่อนจะตกลงใจได้มันขยับมือขวานำชิ้นส่วนกะโหลกสัตว์สีขาวขนาดเท่าฝ่ามือออกมามอบให้แก่ไปหยุนเฟย หยุนเฟยรับสิ่งนี้ไว้เชื่อว่าวันหนึ่งเจ้าจะไปยังป่าอสูรวิญญาณเพื่อตามหาอสูรวิญญาณมาเป็นคู่หู ยามนี้อสูรวิญญาณมองผู้ฝึกปรือวิญญาณเป็นศัตรู เนื่องเพราะมุมมองของผู้ฝึกปรือวิญญาณต่ออสูรวิญญาณที่แปรเปลี่ยนอย่างใหญ่หลวงวันข้างหน้าหากเจ้าเผชิญกับอสูรวิญญาณที่ไร้กาจ ตราบใดที่เจ้ากับมันไม่มีข้อบาดหมางต่อกันพวกมันจะไม่สร้างความลำบากให้แก่เจ้า ป่าอสูรวิญญาณ ไฉนข้าต้องไปที่นั่น เจ้ากลับลืมเลือนสิ่งที่ข้าเคยบอกไปผู้ฝึกปรือวิญญาณทุกคนหวังจะได้อสูรวิญญาณที่แข็งแกร่งมาเป็นคู่หูตอนนี้เจ้าอาจจะยังไม่เข้าใจ แต่เมื่อเข้าสู่สำนักช่างประดิษฐ์และมีฝีมือเข้มแข็งขึ้นเจ้าก็จะเข้าใจเองเมื่อถึงเวลาที่เจ้ารับอสูรวิญญาณเป็นคู่หูจะต้องปฏิบัติต่อมันเช่นสหาย อย่าได้เป็นอย่างผู้ฝึกปรือวิญญาณคนอื่นที่ยึดถืออสูรวิญญาณเป็นข้าทาสหรือหมากที่พร้อมจะสละทิ้ง พี่หงยินอย่าได้กังวลข้าเรียนรู้จากท่านแล้วว่าต้องทำอย่างไร ไปหยุนเฟยกล่าวพร้อมกับมองดูเสี่ยวถังบนไหล่ของหงยิน หลังจากรับชิ้นส่วนกระดูกมามันจึงเอ่ยปากถาม แต่ว่าของสิ่งนี้ข้าจะใช้งานอย่างไร หรือข้าเพียงนำออกมาก็พอ ไฉนข้าจึงรู้สึกว่าสิ่งนี้เป็นเพียงชิ้นส่วนกระดูกธรรมดา ลองถ่ายเทพลังวิญญาณของเจ้าลงไป หงยินแนะนำ ไปหยุนเหทำตามที่หงยินแนะนำทันทีที่ถ่ายเทพลังวิญญาณลงไปชิ้นส่วนกระดูกในมือก็เปล่งแสงสีแดง จากนั้นเหนือชิ้นส่วนกระดูกก็ปรากฏสุนัขป่าสีแดงฉานราวกับโลหิตเปล่งรังสีดุดันอหังการออกมายามที่แสงสีแดงพวยพุ่งพุ่งออกมาก็ทำไปหยุนเฟยแตกตื่นจนแทบทำชิ้นส่วนกระดูกหลุดมือ แต่จากนั้นมันก็สามารถสงบใจลงได้อย่างรวดเร็ว หงยินหัวเราะเบาๆ อย่างที่เจ้าเห็น แต่จงระลึกไว้ว่าต้องใช้กับอสูรวิญญาณที่พลังสูงส่งและระดับสูงพอจะพูดคุยกับมนุษย์ได้เท่านั้นอสูรวิญญาณระดับต่ำไม่อาจใช้สิ่งนี้ได้ ไปหยุนเฟยครุ่นคิดอย่างลังเลชั่วขณะ พี่หงยินของสิ่งนี้ มิใช่ล้ำค่าอย่างยิ่งหรือ ท่านยังจะมอบให้ข้า เจ้าไม่จำเป็นต้องใส่ใจแค่รับไว้ก็พอ หงยินโบกมือแก่อีกฝ่าย เจ้านับถือข้าเป็นพี่ใหญ่และข้าหงยินก็เห็นเจ้าเป็นสหาย ฉะนั้นอย่าได้เกรงอกเกรงใจแผ่นดินกว้างใหญ่แต่โลกของผู้ฝึกปรือวิญญาณกลับแคบเล็กวันหน้าพวกเราต้องได้พบกันอีกอย่างแน่นอน ถ้าเช่นนั้น ข้าจะไม่พิรีพิไรมากความ หากพี่หงยินคิดจะเสริมพลังแก่วัตถุวิญญาณก็ขอให้มาหาข้านี่เป็นหนทางตอบแทนท่านเพียงทางเดียวข้าคิดออก ไปหยุนเฟยกล่าวอย่างละอายใจ ไฉนเจ้ากล่าวเช่นนี้ คำพูดเจ้าราวกับพี่หงยินของเจ้าทำเพราะหวังจะเสริมพลังวัตถุวิญญาณของตนเอง หงยินหัวเราะออกมา แต่ถึงอย่างนั้นเมื่อเจ้าเข้าสู่สำนักช่างประดิษฐ์และกลายเป็นยอดฝีมือในการหลอมสร้างวัตถุวิญญาณย่อมมีผู้คนมากมายต้องการะให้เจ้าสร้างวัตถุวิญญาณให้ เมื่อถึงคราที่ข้าต้องการบ้างเจ้าต้องสร้างวัตถุวิญญาณที่เหนือล้ำให้ข้าก่อน ตกลงตามนี้ หากว่าความสามารถข้ากระทำได้ต้องสร้างวัตถุวิญญาณระดับสุดยอดให้แก่ท่านอย่างแน่นอน ไปหยุนเฟยจึงรับชิ้นส่วนกระดูกเอาไว้ หลังจากครุ่นคิดชั่วขณะจึงเอ่ยปากขอร้อง พี่ยินข้ายังด้วยประสบการณ์ต่อสู้ด้วยพลังที่ก้าวกระโดดนี้ยังต้องทำความคุ้นเคยในการต่อสู้จริงหลายวันนี้จะขอรบกวนพี่ยินช่วยเป็นคู่ซ้อมช่วยชี้แนะการต่อสู้แก่ข้าได้หรือไม่ ยอมได้ เช่นนั้นเริ่มตอนนี้เลยไม่ดีหรือ ให้ข้าทดสอบดูว่าเจ้าคุ้นเคยกับพลังของภูตวิญญาณระดับกลางเพียงใดแล้ว ตกลง ผ่านไปหลายวัน ไปหยุนเฟยก็ทำความคุ้นเคยและควบคุมพลังของตนได้อย่างสมบูรณ์มันได้รับประโยชน์จากฝึกซ้อมกับหงยินอย่างใหญ่หลวงและบางครั้งแม้แต่หยิวชิงเฟิงก็ร่วมฝึกซ้อมด้วย ผลลัพธ์ที่ไปหยุนเฟยได้ก็คือวิชาการต่อสู้ของมันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดทั้งได้รับประสบการณ์ในการต่อสู้อย่างมากมาย ช่วงที่ว่างจากการฝึกฝีมือ ไปหยุนเฟยก็ไปออกท่องเที่ยวกับชูอวีเหอเมื่อนางทราบว่าอีกไม่กี่วันไปหยุนเฟยจะจากไปก็ไม่ยินยอม ไปหยุนเฟยต้องยืนยันหลายต่อหลายครั้งว่าจะกลับมาเยี่ยมค่อยทำให้ชูอวีเหอคลายใจลง หลายวันนี้ทำให้ไปหยุนเฟยรู้สึกถึงคุณค่าของตนตั้งแต่ออกจากเมืองลั่วซีมันก็ต่อสู้หนีตายมาตลอดยามนี้จึงค่อยรู้สึกถึงความอบอุ่นของการมีสหายอยู่ข้างกาย6 วันต่อมายามเช้าที่นอกประตูเมืองช่วยหลิว ทุกคนล้วนมาส่งไปหยุนเฟยออกเดินทางหลังออกจากเมืองช่วยหลิวที่เกิดเหตุการณ์อันน่าระทึกมามายมันก็จะมุ่งหน้าสู่มณฑลเป่ยเหยียน ก่อนออกเดินทางหยิวชิงเฟิงมอบหมอจะหายปิดจิตผนึกให้แก่ไปหยุนเฟยฉบับหนึ่งพร้อมทั้งบอกว่าหลังจากผ่านมณฑลเป่ยเหยียนไปยังมณฑลผิงชวนจะเป็นเมืองเกายี่ที่นั่นมีตระกูลหลิวที่ขึ้นตรงสำนักธาตุไม้ หากไปหยุนเฟยต้องการความช่วยเหลืออันใดให้มอบจดหมายนี้แก่ตระกูลหลิว หลังจากเดินออกไปหลายร้อยวา ไปหยุนเฟยก็หันกลับมามองทุกคนอย่างแช่มแช่งช้าหงยินชูอวีเหอชิวลู่หลิวหยิวชิงเฟิงและมู่หว่านชิง เทียบกับเมื่อครั้งที่มันตะเกียกตะกายหลบหนีออกจากเมืองลั่วซีจนกระทั่งออกจากเมืองไปเฟิงอย่างเร่งร้อนการไปจากเมืองช่วยหลิวโดยมีผู้คนมากมายตามมาส่งกลับทำให้มันรู้สึกยากจะตัดใจอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เห็นทุกคนโบกมือให้ ไปหยุนเฟยก็สูดลมหายใจก่อนจะหันหลังกลับอย่างเด็ดเดี่ยว จากนั้นเงาร่างมันก็เลือนหายไปจากถนนอย่างแช่มช้า หลังผ่านความพลิกผันและอุปสรรคมากมาย ในที่สุดไปหยุนเฟยก็ย่างเท้าออกจากกับดักที่เหนี่ยวรั้งมันมาทั้งชีวิตตลอด 18 ปี ในที่สุดมันก็ย่างเท้าลงบนเส้นทางแห่งอิสรภาพแล้ว เพื่อไปยังสำนักช่างประดิษฐ์มันจำต้องเดินทางข้ามมณฑลเป่ยเหยียนจะมีเรื่องราวที่น่าอัศจรรย์ใดเกิดขึ้นอีก ไม่ว่าจะมีเหตุการณ์ใดรออยู่บนเส้นทางนี้มีแต่ต้องมุ่งหน้าต่อไปเท่านั้นจึงจะทราบได้ สนับสนุนช่องได้โดยการกดขอบคุณ Super Thanks ด้านล่างหรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป ตำราเทพสะกดวิญญาณ